โอเค เริ่มบันทึกนะครับ จากปัญหาที่ผมเจอคือ เล่นได้มาตลอดเมื่อวานเนี่ย เจอปัญหาเล่นแล้วมันเด้งขึ้นมาว่าพบโปรแกรมที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์ผมเนี่ย โปรแกรม ไม่มีอะไรที่เป็นตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ โปรแกรมช่วยเล่นนะครับ โปรแกรมใช้ทำงานทั่วไป นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ทีมงานดู list โปรแกรมในเครื่องผมที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ นี่ฮะหลักๆก็เป็นพวกโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับ นี่นะครับ ไม่มีโปรแกรมใดๆที่ใช้ในการช่วยเล่นนะฮะนี่นะครับ แอปบนหน้าจอที่มีอยู่คราวนี้จะเข้าสู่ตัวเกมนะครับตัวละครมีตัวเดียวนะครับ เลเวล สี่สิบสอง ชื่อใครอะนะครับ Start นี่นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็เด้งมาอย่างนี้เลย ซึ่งโปรแกรมที่อยู่หน้าจอที่กำลัง run process อยู่ก็ไม่มีอะไรนะครับเนี่ยโปรแกรมที่รันกำลัง run process อยู่ในระบบ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็น Microsoft เป็น NVIDIA นี่โปรแกรมทั้งหมดที่กำลังทำงานอยู่ในคอมผมนะครับ อยากให้ทีมงานช่วยดูนะฮะเราเตอร์มีการ restart ปิดเปิดตามขั้นตอนที่ทีมงานแนะนำมาแล้วนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวนายจะลองส่งคลิปนี้ให้ดูนะครับ